ครับ ยิงใช่แล้ว
โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับมาครับ โอ้ลูกน้องมาแล้วลูกน้องมาแล้ว
วิ่งกับบ่มี
อีเปื่อยลูกพี่
อยู่เปิดอยู่อยู่
แม่ของสี่หาลัง
เอาว่าไปยัง เอาขึ้นมา ยับถอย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  ลากมา ลากมาขึ้นนี่ก็ได้
นี่จ้อยจ้อยนี่จ้อยสายของวัตถุหลัง ยังไงจ้อย
เอาไปใส่ละ
ทำพีไฟอะไรเนี่ย
เอา
โอ้ป่าไงป่าไงถือไอ้นี่
ปลาไฟจุกแล้ว
ไทยผมนะ เอาไปลูกน้องมา
โอ้ผมมีป่านน้ำนี่ล่ะ
ไปเบิ่งดูเอามาปลาขึ้นน่ะ โอ้
ป่านน้ำนี่ล่ะ
ค่อยๆงัด ค่อยๆงัดออกมา งัดลง ถือไว้พูด
พูดอะ
แหมมันอยู่กับมันยาว
เดี๋ยว ก่อนน้ำเดี๋ยว ว่าเขาฟังอยู่คือ
ไม่ว่าผมว่า
คุณไงกลุ่มนี่เหรอ
กว่าน้ำเลยลุง
เดี๋ยวผมโยกก่อนครับ
มันหูจักหมองมันสิรอดบ่
ฮะดูลงมาไป
บัวคุณก่อน้ำคุณน่ะ ไหนก่อน้ำก่อนี่
ของนะบ่ของที่ไม่ยนาบ่ของไม่ยนาบ่
พี่ไฟบุ่มๆข้างนอก
ไปข้างนอก
ไปข้างนอกแล้วหุ่น
เห็นบ่อน
หุ่นไปข้างนอกโอ้นี่มันคลองนี่ละ
ดูได้บ่
อ๋อนี่กกน้ำนี่ นี่ก็บอกนี่
ไหนมีแหนบนะ
นี่กระเป๋า
ฮะ
นั่นเห็นบ่สายลีดเนี่ย
เหลี่ยมในกระเป๋า
โอ้ขาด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 
ขาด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 
เห็นสายบ่
ขาดขาดเห็นอยู่เห็นเห็นเห็น
เห็น เดี๋ยวมีน้ำเอามาไม่พอด้วย
เร็ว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 
บ้านเขาบ่นี่
หมด เร็วเร็ว มีดมามีดเอามา
เห็นทั้งนั้นเป็นน้อย ตาย
โอ้ยเร็วเร็ว
ไปโดนบ่นั่นมัน
คือบ่ติงละบัด
แตกเยอะเด้ ฮะ
คือบ่ติง
ฟัน
มันนั่นเนาะ
ถึกสายลีดตัว
<laughs> เริ่มกินอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs>
โอ้โห
ลุงลุง ตั้งหนาพอดีเห็นบ่นี่ว่า
โอ้ยฝนนักเที่ยวบอกว่ามั่ม
ฮะบัว
ฝนนักเที่ยวบอกว่า
อือ
ว่าฝนว่าฝน
รุ่นยันเมียรุ่นยันเมียมีรุ่นนี้ <laughs>
โอ้ย
รุ่นนี้ก็ยันน้ำโอ้
โอ้ย
ฮะ
บ้านที่เป็นตัวหน่อยมันหลุดหรือบ่
อย่าไปว่ามันหลุดมาท่านหลุดดอก
ไปหามือ
โอ้ยโอ้ย
ทำงานดู
มันเกี่ยวตกน้ำเนาะ
โอ้มันเขามาเกี่ยวกับน้ำพอดี โอ้สวยสีได้ครับผม
เออ
ป่าเมื่อนี่
กินยากกินยากกินยากขนาดมัน
ยากอีเดียวว่าของลูกน้องเนี่ยวะ
ลูกน้องเขาน้อยลูกพี่เขาสองเขาสามตัวนี่
ลากรวยๆรวยๆ
โอ้ยวันป่าหน่อยมันรักมันถูอยู่ฟัง
ปึ๊ดเออ ฮะ ไกลละไกลหลุดละ
ขาวดุ้ง
จับผมมา ลุงดึงไล่สายเลยดึงไล่สายนั่นเลย ค่อยดึงเอา
ร่วมด้วยช่วยกันครับ
ป่ามันสูงนี่มันปึ๊ดเลยนะ เห็นตัวป่ะครับ
เห็นละเห็นละโอ้ไงอยู่
ที่เปื่อยดิลุง ข้าปากมันน่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอ้าล่ะห้วย ห้วย โอ้เปล่าเดี๋ยว โอ้ ไปไปไป โอ้
พี่น้องชมครับชม
โอ้ย thank you
เออลายแรกของวัน
มีหาเด้องานนี่เด้อ โอ้มีหามีหา
เออ เช้าของวันศุกร์เออ
โอ้ลูกน้องก็
มัน
เปิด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 
โทษในป่าเจ้าของนะ
นี่ครับสุดยอด
สุดยอดครับสุดยอด
มีหา อ้าว
สายเย็น
จะเอาหน่อไม้